ที่คน
แล้วก็นายน้อยทำอะไร
ที่ปุ่มน้ำโอ้
เอาโป่งใส่น้ำเหรอลูก
ปุ่มน้ำด้วย
อ่า
โอ้ ว้าว เล็ก ใหญ่เล็ก
พอแล้วเหรอ เอามันทำไมมันรั่ว
โอ้ อุ้ย อุ้ย
ทำไมมันรั่ว เอ้า ฝาไปไหนฝามานะที่มันร่วงลงอ่ะลูก
หอย หอย
ทำได้ไหม
อีกได้ ดูให้ได้ ดู
โอ้
ปอม
โป่ง
ปิมปิม อุ้ย
เอาเปียกหมดเลย
อุ้ย อุ้ย
อ่ะ
อุ้ย
เล่นอะไร
อุ้ย หมด
หมดอ่ะ
ไม่
ไม่
โอ้
เอาใส่เยอะๆดิเอาใส่เยอะให้มัน เข้าเยอะๆมันเข้าไหมเดี๋ยวดิ
อืม
มันเล่นยังไงอันเนี้ย
นี่ ลูกปอม ใส่
มันไม่เข้าแล้ว
ลูกปอม ลูกปอม
อืม
อุ้ย
โอ้ยหมดเลย
หมด
แม่อยู่ข้าวแม่